อ่อนนุชก็เป็นแบบย่านของกินปะถนนแบบยาวมากแล้วก็ของกินเยอะมากคัดร้านเด็ดมาแล้ว ลูกชิ้นกุ้งอร่อยมากเป็ดนุ่มมากลูกชิ้นอร่อย เป็ดนุ่มชิ้นหนาหนังหอม เนื้อไม่แป้งเลยเฮ้ยเป็ดอร่อยมาก เด็ดจริง ๆ นะทุกอย่างเลย ลูกชิ้นนี่เกือบ10ลูกได้แล้วแบบดูดิเนื้อตุ๋นน่ะ เนื้อสดอีกเป็นกระบุง <laughs> คือเยอะมากคุ้มแล้วที่วิ่งฝ่าฝนมา ให้ตักฟรีเลยนะ แล้วก็ซุปเติมได้ไม่อั้นเติมได้ราคาดี เติมข้าวนะไม่ใช่เติมหมู
จมูกพาไป พากินร้านเด็ด ร้านนั้นไม่เคยพลาดพาความอร่อยครบจบ ท้องมันร้องจมูกมันได้กลิ่น พาคุณไปทุกที่อร่อยอิ่มไม่ผิดหวัง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจมูกพาไป เฮ้ยเธอตลกอ่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน
อ่อนนุชศรีนุช
สีนุชคือชื่อ MRT ไม่ใช่ที่ไม่ใช่สถานที่ ใช่ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อ่อนนุชนะ อ่อนนุชก็เป็นแบบย่านของกินปะอ่อนนุชอะแบบถนนแบบยาวมาก แล้วก็ของกินเยอะมากเลยเนาะ
แต่วันนี้เราคัดร้านเด็ดมาแล้ว
คัดร้านเด็ดมาแล้วแบบ4-5ร้านแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเปิดทุกร้านหรือเปล่านะ
ใช่
<laughs> เดี๋ยวนี้ไปที่ไหนก็ปิดอ่ะ
แต่มีร้านหนึ่งที่เคยไปมาแล้ว ทุกคนดูกันหรือยัง
ใช่ ถ้ายังไม่รู้ก็กดตรงนี้เลย ร้านน้ำเทียนนะ อร่อยมาก ร้านนั้นแบบกินแบบจุกๆ
อยู่ๆแดดก็ออก
<laughs> เดี๋ยวบอกการเดินทางเลยดีกว่าแดดแรงมาก ถ้านั่งรถไฟฟ้าก็คือ BTS สถานีอ่อนนุช แต่ถ้า MRT ก็สถานีศรีนุชนะ แล้วก็นั่งมอไซค์หรือนั่งอะไรต่อเข้ามาได้เลย ถ้าขับรถมาเดี๋ยวจะบอกที่จอดว่าแบบจอดตรงไหนได้บ้าง ก่อนจะไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจมูกพาไปด้วยนะ จะได้พาไปกินด้วยกันบ่อยๆเย้ๆๆๆ
ใครไม่กดนะ <laughs> ล้อเล่น
เฮ้ยคนดูตกใจ <laughs> ถ้าพร้อมกันแล้ว ตามกินไปกันเลย
ตามกินไปกันเลย
ร้านแรกอยู่ข้างหลัง
เอาถึงแล้ว โอ้โห เร็วจริงๆ
ไม่เพราะว่าเราจอดรถหน้าร้านเลย อันนี้ร้านแรกก็คือร้านเตี้ยลูกชิ้นปลานี่นึกชื่อแบบนึง <laughs> จะไปเตี้ยเย็นตาโฟอะไรก็ไม่รู้มั่วไปหมด เตี้ยลูกชิ้นปลานะก็คือจอดรถหน้าร้านได้เลยถ้ามีที่จอดใช่
เตี้ยไง เตี้ย ให้เล่นด้วยกันหน่อยดิ เตี้ย เตี้ย
เตี้ย <laughs> ไปเลยดีกว่าไปร้อนร้อนเหว่งแล้วไปตามมา น่ากินมากดูดิแบบเขายำมาดูจัดจ้านอะและร้านเนี้ยเขามีแบบเส้นปลาดูดิก็เลยสั่งเลยแบบหาไม่ค่อยเจอว่าเส้นปลาเดี๋ยวนี้ เฮ้ยอร่อยเลยยำมาก็แบบจัดจ้านไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วขอชิมเกี๊ยวปลาคำหนึ่ง เฮ้ยว้าวมันมีลูกเดียวอะ
อดกินอีกแล้วมีลูกเดียว
ร้านเนี้ยคือลูกชิ้นปลาเขาแบบเด็ดจริงๆนะทุกอย่างเลยเฮ้ยอร่อยแนะนำให้สั่งเส้นปลาแล้วก็ยำแล้วก็อีกจานเป็นของทอดรวมมาเป็นเกี๊ยวกับลูกชิ้นกุ้งจานนี้30 บาทชิมลูกชิ้นกุ้งของโปรด ลูกชิ้นกุ้งอร่อยมากข้างนอกแบบกรอบแล้วแบบทอดมาแห้งอุ้ยสั่งนะลูกชิ้นกุ้งต้องสั่งแบบของทอดกินเล่นมากินกันได้ร้านนี้อร่อยราคาดีเจอกันร้านต่อไป ขอแวะซื้อน้ำแป๊บนึงนะ <laughs> นี่เขามีร้านแบบน้ำชงขายอยู่ข้างหน้าพอดี พี่เขาชงน้ำอร่อยมากคือเขาแบบแอบดูนะไม่หวงของอ่ะใส่นมใส่อะไรคือแบบจัดเต็มมากินก็ได้ราคาดีด้วย35 บาทเองไปร้านต่อไปมีแรงแล้ว ถึงแล้วจากร้านเมื่อกี้คือแบบโลเดียวเองมั้งเนาะจากเตี้ยลูกชิ้นปลาเมื่อกี้มาร้านนี้หมูทอดจับกังร้านเขาจะอยู่เนี่ยระหว่างซอยอ่อนนุช31/1กับ31/2จะบอกว่าลูกค้าพี่เขาเยอะมากแบบมีคนมาซื้อตลอดแล้วก็แบบหอมมากตอนเนี้ยแบบเขาทอดกันสดๆเลยอะไปดูเลยดีกว่าปะหิว เราสั่งมาเป็นสันนอกพิเศษ50 บาทเริ่มต้นนะ40 บาทเองนะแต่เราสั่งมาพิเศษ50 บาทนี่เขามีแบบแป้งๆพวกกากๆอย่างเงี้ยให้ตักฟรีเลยนะแล้วก็ซุปเติมได้ไม่อั้นแล้วก็ข้าวก็เติมได้ไม่อั้น ว้าว หมูอะสั่งมาเป็นสันนอกใช่ปะแต่ว่าไม่แห้งไม่แข็งเลยนะน้ำจิ้มแจ่วแซ่บอยู่นะแบบเผ็ดอยู่เนี่ย50 บาทก็หนึ่งอิ่มแล้วมากินกันได้นะเติมได้ราคาดีเติมข้าวนะไม่ใช่เติมหมู <laughs> ไว้เจอกันร้านต่อไป เรียบร้อยแล้วจ้าร้านต่อไปฝนตกที่จอดก็ไม่มี <laughs> ชีวิตดู เห็นไหมก็ไม่รู้ ทุกคนอาจจะเคยรู้จักกันมาอยู่แล้วแต่ว่านั่นแหละ
ร้านห่างไปแค่นี้แต่ไปไม่ถึง
ไม่ถึง 50 เมตรเลยมั้งเนี่ยฝนนี่มันยังไงตกทั้งอาทิตย์เลยนะไม่ต้องทำอะไรแล้วอาทิตย์นี้
อยู่ๆก็เป็นผู้ประสบภัย
ฉันอยากกินเนื้อตุ๋น
A few moments later.
ชีวิต อยากกินเตี๋ยวเนื้อ เอางั้นเราแบบก๋วยเตี๋ยวเป็ดก่อนปะ เพราะว่าถึงก่อน เฮ้ยมันเดินลำบากอ่ะถึงแล้วร้านนี้ อันนี้เราก็คือหาที่จอดตามริมถนนเอานะแต่ว่าร้านเขาอ่ะอยู่ตีนสะพานมันเลยจะต้องแบบจอดไกลแล้วเดินมานิดนึงมันไม่ค่อยปลอดภัยนะทุกคนอย่าเสี่ยง <laughs> นี่ร้านต่อมาก็คือร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ้าเก่าจุฬา18ร้านเขาดูขลังมากเลยนะดูดิเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าน่ากินขนาดไหนไปตามมา นี่สั่งมาแล้วอันนี้เป็นเส้นหมี่เป็ดน้ำ50 บาท เป็ดแบบเป็นแบบชิ้นๆเลยนะแบบน่ากินมากขอซดน้ำก่อนนะแม่น้ำเขาน่ากินมากดูดิแบบเป็นข้นๆเลยอ่ะดูดิปกติแล้วก็จะเป็นที่เคยเห็นน้ำมันจะใสๆอ่ะ อุ้ย เครื่องเทศแบบถึงอ่ะอุ้ยดีอ่ะกลมกล่อมอ่ะขอชิมเป็ด เป็ดนุ่มมากเฮ้ยเป็ดอร่อยมากเมื่อกี้แอบคุยกับเจ้าของร้านนะก็คือเปิดมาแบบ 40-50 ปีแล้วอ่ะอยู่ตรงเนี้ยบรรทัดทองตอนเนี้ยเมื่อก่อนเขาไปเปิดตรงนั้นอยู่แล้วก็ย้ายมาชิมเลือดก่อน เลือดดีมากแนะนำอยากซื้อเลือดกลับบ้าน <laughs> มากินกันอร่อยจริงไม่ได้โม้ตัวตึงเจอกันต่อไปร้านน่ะอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวพาเดิน <laughs> อร่อยไหม อร่อยไหม ไปร้านต่อไปก็คือแบบมันไกลอ่ะมันไกลมากดูดิเดี๋ยวพาเดินไกลจริงอุ้ยสวัสดีโบ ไปถึงแล้ว <laughs> บอกแล้วว่าไกล <laughs> นี่ถึงแล้วร้านต่อมาก็คือเนี่ยอยู่ติดกันเลยนะ2 ห้อง ร้านเชลโภชนาก็คือขายพวกเนื้อตุ๋นปะอุ้ยฝนตกไปเลยดีกว่าไป อันนี้เราสั่งมาเป็นหม้อไฟเลยนะ ก็คือมีสดชิ้นเปื่อยหม้อนี้200 บาทจะบอกว่าเยอะมากนะ เดี๋ยวจะตักให้ดู นี่ดูกองทัพลูกชิ้นกี่ลูกก็ไม่รู้เกือบ10 ลูกได้ปะ <laughs> ลูกชิ้นนี่เกือบ10 ลูกได้แล้วแบบดูดิเนื้อตุ๋นน่ะคือเยอะมาก เนื้อสดอีกเป็นกระบุง <laughs> หอมอ่ะแล้วก็แบบมีพริกไทยปลายๆอุ้ยอร่อยจังเลย แล้วก็ซุปเค็มนำนะ นี่เนื้อเปื่อยดูเปื่อยจริงๆนะ เนื้อเปื่อยดีเลย นุ่ม ต่อไปชิมเนื้อสดสุกยังอ่ะ อันนี้คือสุกหรือยัง <laughs> ตีว่าสุกแล้วเนาะเพราะมันบาง แล้วเตาก็ร้อนมาก กินได้ อร่อย โอเคเลยอ่ะ นี่ลูกชิ้นของฉัน เคยฟังปะ <laughs> น้องพับอ่ะ <laughs> ลูกชิ้นอร่อย เนื้อไม่แป้งเลย มากินกันได้อร่อยมาก คนเยอะมากนี่ออกันเต็มหน้าร้านแล้วตอนนี้ฝนหยุดตกอีกแล้ว เดี๋ยวเจอกันร้านต่อไป ตลกมากมั้ง
สภาพ
ปวดจมูก อยู่ฮะเซ้งโภชนาขายเป็ดย่าง เราเคยกินเมื่อนานมาแล้วเนาะแต่ว่าไม่ได้กินสาขานี้ แต่ว่านี่นะครับ เขาจะหยุดตกกี่โมง ตกตั้งแต่ยังไม่บ่ายสองตอนนี้ร้านเขาจะปิดอยู่แล้วเนี่ย ยังไงดีเราแป้งทำยังไงดีอะ <laughs> ถ้าแป้งวิ่งฝ่าฝนมากินช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ <laughs> เธอฉันต้องฝ่าฝนอีกแล้วเหรอ ผมฉันยังไม่แห้งเลยอ่ะ <laughs> เป็นอีเพิงแล้วเนี่ย เพื่อคนดูเลยนะ1 2ไป นี่ทำเพื่อคนดูแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ <laughs> เรียกไลค์สุดๆ <laughs> อันนี้เราสั่งมาเป็นข้าวหน้าเป็ดพิเศษ อันนี้70 บาท น่ากินอยู่นะ เป็ดดูแบบชิ้นหนา เป็ดนุ่มชิ้นหนาหนังหอม น้ำราดก็คือเค็มนำแล้วก็แบบติดหวานนิดๆแบบกลมกล่อมอ่ะ อร่อยร้านนี้ ถือว่าของดีย่านอ่อนนุชเหมือนกันนะ คุ้มแล้วที่วิ่งฝ่าฝนมาดูยังไม่เบาเลยดูเอาไม่ลงแล้วนะ <laughs> อร่อยมากินกันได้ร้านใหญ่โตกว้างขวางนั่งสบายจอดริมถนนได้เลยนะร้านนี้ฝนตกจนลืมบอกที่จอดแล้วเนี่ย <laughs> งั้นขอตัวไปกินก่อนนะ อร่อยมาก อยากอาบน้ำแล้วเนี่ยอยากนอนด้วย
รองเท้าเปียกอ่ะ คือตรงที่จอดรถอ่ะ มันน้ำมันขังอ่ะ แล้วน้ำมันเต็มพื้นเลยอ่ะ เหยียบลงไปก็คือจ๋อม ตอนนี้รองเท้าสองข้างเปียกหมดแล้วอ่ะ
<laughs> ดีนะจ๊ะ ดีนะฉันใส่รองเท้าแตะ <laughs> ฉันพุ่งมาก่อนการเข้าขากางเกงอย่างเดียว <laughs> แล้วนี่มันไม่หยุดตกเลยนะแบบหลายชั่วโมงมากแล้วแต่ว่าเนี่ยอ่อนนุชก็คือของกินเยอะเนาะมีอีกหลายร้านที่อยากลองแล้วแต่ว่าแบบไม่ได้ลองเลยเราก็เลยคัดมาแบบ 4-5 ร้านเนาะโชคดีมากที่วันนี้ร้านไม่ปิดแต่ฝนตก
ใช่ ยังไงใครยังไม่ได้ดูน้ำเทียนไปดูด้วยนะ อร่อยเด็ดจริง
ใช่ใช่ใช่ อร่อยมากอยู่ซอยนี้แหละเนาะใช่ไหมอยู่เส้นนี้เหมือนกันต้นๆฝั่ง
ใช่ เส้นนี้มีแต่ของกินอร่อย
ติดอย่างเดียวทำไมฝนไม่ตก
อ่อนนุชชุ่มฉ่ำจริงๆเลย
ใช่ไปที่ไหนก็ชุ่มฉ่ำตอนนี้ <laughs> แต่ก็สนุกดีอร่อยอาหารอร่อยทุกร้านเลยพ่อค้าแม่ค้าน่ารักมากเลยเนาะ
หลายๆร้านน่ารัก
แบบเนี่ยเราฝนตกเขาก็เอาร่มมาส่งด้วยนะว่าแบบเดี๋ยวผมไปรับร่มให้เดี๋ยวรอไปรับร่มให้อะไรอย่างเงี้ยร้านเชลร้านอะไรเขาก็แบบมารับ
ใช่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  มาประกาศร้านอร่อยติดจมูกกันดีกว่า
ตึ้ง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 
ใจตรงกันไหมนะ
เธอรู้ชื่อร้านหรือเปล่า
รอสอ109อะไรวะเขาจำชื่อไม่ได้ชื่อมันยาวมากใครจำได้ก็พูดเลย เชิญ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้เจ้าเก่าสวนหลวงจุฬา18เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดแบบรสชาติที่แบบแปลกใหม่มากเปิดโลกก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะซุปเซิร์ฟอะไรเขาแบบไม่เหมือนที่อื่น
หอมมาก ซดจนหมดถ้วยได้ไม่ธรรมดาจริง
อร่อยจริงคือมันหอมมันทุกอย่างเลยอะเลยแบบเป็นร้านอร่อยติดจมูกในวันนี้แต่ทุกร้านก็อร่อยหมดนะมาก็คือซ้ำมีเห็นมีอะไรมีโรบินฮูดก็สั่งกันได้อร่อยสนุกชุ่มฉ่ำ
ใช่ อร่อยสนุกชุ่มฉ่ำคลิปนี้โอเค
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะนี่เปียกฝนให้ดูเลยนะเนี่ย
เปียกฝนเพื่อคนดูเลย <laughs>
<laughs> เรื่องใหญ่มากมั้ง <laughs> ไปแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องจมูกพาไปด้วยนะ จะได้พาไปกินด้วยกันบ่อยๆ